อ่าล่ะนี่เลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องเศร้าของแฟนๆ ศิลปินวง twenty-five hours นะครับ หลังจากที่มีข่าวว่ามีการยุบวง เมื่อทางเพจนะฮะ The Guitar Mag นะฮะ ได้มีการโพสต์ว่า Genie Records ทิ้งทวนนะฮะ ปล่อย สอง ชิ้นงานสุดท้ายของ twenty-five hours สกู๊ปประมวลภาพ หก ปีในบ้าน Genie และ เอ็ม วี เพลงสุดท้ายให้แฟนๆ ได้เห็นในโพสต์กันนะฮะทำให้ใจหายกันไปทั่วหน้าเลยครับ
ล่าสุดนะครับค่ายต้นสังกัดร่อนจดหมายพร้อมกับบอกว่าจะให้ twenty-five hours เนี่ยได้อยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป
ครับ
โดยจะมีการปล่อยสกู๊ปประมวลภาพมิวสิกวิดีโอตลอด หก ปีที่อยู่กับค่ายในวันจันทร์นี้ครับ และในวันศุกร์ที่ สี่ กันยายน จะมีการปล่อยมิวสิกวิดีโอซิงเกิลสุดท้ายที่ชื่อว่า Before Sunset หมดเวลาแล้ว ก็ถือเป็นช่วงเวลาดีๆ ครั้งสุดท้ายนะครับที่ค่าย Genie Records วง twenty-five hours และแฟนเพลงทุกคนจะได้บันทึกเอาไว้ในความทรงจำร่วมกันครับ
ครับ
ทั้งนี้ twenty-five hours นะครับสร้างผลงานไว้มากมายผ่านเสียงเพลง สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงมาหลายปี กว่า สิบสอง ปีเลยครับ ที่อยู่บนถนนสายบันเทิงสายดนตรี
อืม
อาทิเพลงไม่เคย ยินดีที่ไม่รู้จักนะครับ ถามจันทำได้เพียง เที่ยงคืน สิบห้า นาที แรงโน้มถ่วงและอีกมากมายเลยครับ
นอกจากนี้นะครับนักร้องนำนะฮะคุณแหลมเองเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความนะครับลองฟังให้ดีๆนะครับบอกว่ามีเหตุผลของการเจอกันและจากกันนะครับและเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วขอให้ความเข้า ผมนะผมคิดว่าขอให้ความเข้าใจเกิดขึ้นในเร็ววันนะครับขอบคุณนะฮะสำหรับช่วงเวลาดีๆมากมายนะครับขอโทษหากผิดพลาดกันไปบางครั้งบางคราวนะครับพร้อมกับขอโทษแฟนๆนะครับที่ทำให้เสียใจตอนนี้ตนก็ขอพักการร้องเพลงไปก่อนพร้อมเมื่อไหร่จะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ